สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องที่น่าจะอยู่ในใจของใครหลาย ๆ คนนะคะ เรื่องความสำเร็จในชีวิตค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลมาจากหลายแหล่งเลยนะคะ ทั้งบทความความเห็นผลสำรวจต่างๆ ที่จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมเรื่องนี้ได้ชัดขึ้นค่ะ
ครับ ประเด็นที่น่าสนใจมาก ๆ จากข้อมูลทั้งหมดเนี่ย ก็คือว่านิยามความสำเร็จมันไม่มีสูตรตายตัวจริง ๆ ครับ แต่ละคนมีภาพมีค่านิยมต่างกันไปเลย
อ่าใช่ค่ะ แต่ก็น่าคิดนะคะว่าถึงแม้มันจะส่วนตัวขนาดนั้นทำไมเรายังเห็นเกณฑ์กลางๆ ที่สังคมส่วนใหญ่ใช้กันอยู่ อย่างเช่นความก้าวหน้าเรื่องงาน สถานะการเงิน
ใช่ครับ เรื่องนี้ข้อมูลก็พูดถึงเหมือนกัน คือ ถึงแม้นิยามส่วนตัวจะสำคัญที่สุดเนี่ย แต่เราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันมีแรงกดดันหรือความคาดหวังจากสังคมอยู่
อืม
มันเลยเป็นการหาจุดสมดุลที่ท้าทายเหมือนกันครับ แต่ถ้าจะให้เริ่มแก่จริง ๆ นะครับ คงต้องเริ่มจากข้างในตัวเราก่อน
ข้างในตัวเราหมายถึงเรื่องความสุขความพอใจส่วนตัวเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มิติเรื่องความสุขความพึงพอใจภายในนี่แหละครับ
อืม แต่ความสุขนี่มันวัดผลยากเหมือนกันนะคะ ข้อมูลพอจะมีแนวทางที่จับต้องได้ไหมคะ
ก็พอมีครับ อาจจะไม่ใช่ตัวเลขเป๊ะๆ แต่เป็นการมองภาพรวมชีวิต แล้วเรารู้สึกโอเคไหม พอใจไหม มีความสงบในใจ จัดการความเครียดได้ดีหรือเปล่า อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ
ข้อมูลบางแหล่งชี้ว่าการรู้สึกขอบคุณเรื่องเล็กๆ น้อยๆในชีวิตประจำวัน หรือการมีสมดุลชีวิตที่ดีเนี่ย ส่งผลต่อความสุขระยะยาวมากกว่าที่เราคิดนะครับ
น่าสนใจค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องตื่นเต้นวูบวาบ แต่เป็นความสุขเล็ก ๆ ที่สม่ำเสมอ
ครับผม
ทีนี้ถ้าขยับมาดูเรื่องที่จับต้องได้ง่ายขึ้น อย่างอาชีพการงานหรือการเงินล่ะคะ ข้อมูลพวกนี้บอกว่ายังไงบ้าง
ในด้านอาชีพนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องตำแหน่งสูงๆ หรือเงินเดือนเยอะๆ อย่างเดียว แต่รวมถึงว่าเราได้ใช้ศักยภาพเต็มที่ไหม ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ หรือเปล่า รู้สึกว่างานที่ทำมันมีความหมายกับเราไหม
ค่ะ
ส่วนการเงินก็คือความรู้สึกมั่นคง มีพอใช้ พอเก็บ ไม่ได้มีหนี้สินจนน่ากังวลเกินไป
อืม
ที่น่าสนใจคือ มีงานวิจัยที่อ้างในบทความ บอกว่าพอรายได้ถึงจุดหนึ่งแล้วนะครับ จุดที่ครอบคลุมปัจจัยพื้นฐานและความสะดวกสบายประมาณหนึ่งแล้วเนี่ย เงินที่เพิ่มขึ้นหลังจากนั้น แทบจะไม่ได้เพิ่มระดับความสุขในชีวิตประจำวันอย่างชัดเจนเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือเงินเยอะขึ้นอาจจะไม่เท่ากับสุขขึ้นเสมอไปหลังจากจุดนั้น
ถูกต้องครับ
แล้วเรื่องความสัมพันธ์กับสุขภาพล่ะคะ อันนี้ก็เรื่องใหญ่เหมือนกัน
ใช่เลยครับ ความสัมพันธ์นี่ข้อมูลเน้นเรื่องคุณภาพมากกว่าปริมาณนะ การมีคนที่เรารู้สึกไว้ใจได้จริง ๆ คอยสนับสนุนกันไม่ว่าจะเป็นครอบครัวเพื่อน หรือคนรักสำคัญมาก
ค่ะ คุณภาพสำคัญกว่า
ส่วนสุขภาพก็ต้องดูแลทั้งกายและใจเลยครับ สุขภาพกายอาจจะวัดง่ายหน่อย ผลตรวจสุขภาพ ค่า BMI อะไรพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
แต่สุขภาพใจนี่สิครับ คือความสามารถในการรับมือกับความเครียด ความผิดหวัง ความเปลี่ยนแปลงต่างๆ ซึ่งข้อมูลหลายชิ้นย้ำว่าสำคัญไม่แพ้กันเลย โดยเฉพาะในยุคนี้
ฟังดูแล้วทุกมิติมันเชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ สุขภาพดีก็มีแรงทำงาน มีกำลังใจ ความสัมพันธ์ดีก็ช่วยเยียวยาจิตใจได้
แน่นอนครับ
แล้วมีมิติอื่น ๆ อีกไหมคะที่ข้อมูลพูดถึง
มีครับ อีกมิติที่สำคัญไม่แพ้กันคือการเติบโตส่วนบุคคล แล้วก็การค้นหาความหมายในชีวิต
การเติบโตส่วนบุคคล
ครับ อันนี้จะเกี่ยวกับการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายตัวเอง การมี growth mindset
อ๋อ growth mindset ที่เราได้ยินบ่อยๆ คือเชื่อว่าเราพัฒนาตัวเองได้ตลอดเวลา
ใช่ครับ เชื่อว่าเราเรียนรู้จากความผิดพลาดได้เสมอ ไม่ใช่คิดว่าความสามารถเรามันจำกัดอยู่แค่นี้
แล้วเรื่องการสร้างความหมายล่ะคะ
การสร้างความหมายเนี่ยบางทีมันก็ไม่ใช่เรื่องยิ่งใหญ่อะไรเลยนะครับ ข้อมูลชี้ว่าแค่เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีประโยชน์กับคนอื่น หรือได้ช่วยเหลือใคร หรือแม้แต่การได้ทำในสิ่งที่เรารัก เราถนัดจริง ๆ เนี่ย มันก็สร้างความรู้สึกเติมเต็มและความหมายให้ชีวิตได้แล้วครับ
เข้าใจเลยค่ะ ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนโลก แค่รู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันมีคุณค่าก็พอ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วเรื่องที่คนยุคนี้พูดถึงกันเยอะมาก อย่างสมดุลชีวิตหรือ work life balance อะคะ ข้อมูลสะท้อนเรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
ชัดเจนเลยครับเรื่องนี้คือการมีเวลาที่มีคุณภาพจริง ๆ ให้กับตัวเอง ให้กับครอบครัว หรือกิจกรรมที่เราชอบมันสำคัญมาก
ค่ะ
รวมถึงความยืดหยุ่นในการทำงานด้วยนะครับ เช่น การเลือกเวลาทำงานได้ หรือทำงานจากที่ไหนก็ได้ พวกนี้ช่วยลดความเครียดเพิ่มความพึงพอใจได้เยอะ
แต่ก็น่าสนใจนะคะ ที่ว่านิยามสมดุลของแต่ละคนก็ไม่เท่ากันอีก
ใช่ครับ บางคนอาจจะชอบแบ่งเวลาเป๊ะๆ บางคนอาจจะโอเคกับการที่งานกับชีวิตมันผสมผสานกันไป
ทั้งหมดที่คุยกันมาทำให้เห็นภาพเลยนะคะว่า ความสำเร็จเนี่ยมันซับซ้อนแล้วก็มีหลายมิติมากๆเลย ไม่ใช่แค่เรื่องเงินหรือตำแหน่งอย่างเดียว
ถูกต้องเลยครับ หัวใจสำคัญที่สุดที่ข้อมูลทุกชิ้นดูจะเห็นตรงกัน ก็คือความสำเร็จในแบบฉบับของตัวเองนี่แหละครับ
แบบฉบับของตัวเอง
ครับ สุดท้ายแล้วเราต้องกลับมาถามตัวเองจริง ๆ จัง ๆ ว่า อะไรคือสิ่งที่มีความหมายกับเราจริง ๆ อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตนี้มันใช่สำหรับเรา แล้วก็จัดลำดับความสำคัญตามนั้น ซึ่งคำตอบของแต่ละคนมันย่อมต่างกันอยู่แล้วครับ
สรุปได้ว่าการทำความเข้าใจมิติต่างๆ ของความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดีนะคะ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการกลับมาค้นหา แล้วก็ให้คำจำกัดความความสำเร็จในแบบของเราเอง
ใช่ครับ ซึ่งมันเป็นก้าวแรกเลย ที่จะนำไปสู่ชีวิตที่เรารู้สึกเติมเต็มอย่างแท้จริง
การทบทวนตัวเองอยู่เสมอจึงสำคัญมากนะคะ
ครับผม งั้นสุดท้ายนี้ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดไว้นะคะ ในเมื่อนิยามความสำเร็จมันเป็นเรื่องเฉพาะตัวแล้วก็มีหลายมิติขนาดนี้ แล้วภาพจำของความสำเร็จที่เราเห็นบ่อยๆในสังคม เช่น ความร่ำรวย ชื่อเสียง หรืออำนาจเนี่ย มันอาจจะกำลังบิดเบือน หรืออาจจะกำลังขัดขวางการเดินทางตามหาความสุขและความหมายในแบบของเราเองอยู่หรือเปล่าคะ ลองเก็บไปคิดต่อกันดูนะคะ